5 MinutesPodcast Improve Every Minute Brought to you by
ศรีจันทร์แป้งม่วง Gen 2 คุมมันนาน 12 ชั่วโมง ปกป้องผิวจาก PM 2.5 อัปเกรดเพื่อผู้หญิงทุกลุค
สิ้นสุดการรอคอยกับ Back on Track Planner สมุดจดรุ่นใหม่ปี 2021 จาก Mission to the Moon ผมอยากชวนทุกท่านกลับมาจดบันทึกชีวิต เปลี่ยนตัวเองให้กลับมาดีที่สุด ทำสิ่งนี้ไปพร้อมๆกัน Back on Track สู่เส้นทางที่คุณอยากได้ สามารถดูรายละเอียดได้ในเว็บไซต์ของ Mission to the Moon ขอบคุณครับ สวัสดีครับ 5 minutes นะครับ คุณอยู่กับรวิศ หาญอุตสาหะครับ วันนี้ยังอยู่ที่หนังสือเรื่อง The Frame นะฮะ ซึ่งอ่านไปอ่านมาจริงๆแล้วรู้สึกว่าสนุกกว่าที่คิดนะฮะมีอะไรให้เล่าเยอะมากเลยนะมีมุมมองที่น่าสนใจหลายอันนะครับ วันนี้ EP นี้อยากจะมาชวนคุยเรื่องของบททดสอบทางศีลธรรมนะฮะ ผมเชื่อว่าหลายท่านเคยได้ยินตัวอย่างทำนองนี้มาแล้วนะครับแต่ว่าวันนี้เรามาลองคิดตามกันแบบตั้งใจคิดกันดูนะว่าถ้าเหตุการณ์แบบนี้เกิดขึ้นกับเราเนี่ยนะครับเราจะทำยังไงนะฮะ จริงๆต้องบอกว่าการทดลองนี้มันชื่อ Trolley Dilemma นะฮะเป็นการทดลองที่โด่งดังมากนะครับก็การทดลองคือว่ามีรถไฟหรือว่ารถทรอเล่เนี่ยนะครับ เกิดเสียขึ้นมาขณะวิ่งนะครับไม่สามารถบังคับทิศทางจากด้านในตัวรถได้ วิธีเดียวที่จะบังคับทิศทางของรถได้คือการดึงคันเหล็กเพื่อเปลี่ยนทิศทาง นะครับถ้าไม่ดึงเนี่ย รถทรอเล่คันนี้ก็จะวิ่งไปทางเดิมซึ่งทางเดิมตอนนี้มันมี2ทางนะฮะมันมีทางซ้ายกับทางขวาทางซ้ายเนี่ยมี คนงานก่อสร้าง5คนนะครับ ซึ่งไม่มีใครรู้ตัวว่ากำลังมีรถวิ่งมา ทางขวา มีคนงาน1คน นะครับ ถ้าเกิดเราไม่ทำอะไรเลยนะครับคนงานก่อสร้าง5คนก็จะเสียชีวิต ถ้าหากเราเปลี่ยนให้รถวิ่งไปทางขวาเนี่ยนะครับ คนงานจะเสียชีวิตเพียงคนเดียว นะฮะคนอีก5คนจะรอด ถ้าเป็นคุณคุณจะทำยังไงนะครับ หากอ้างอิงตามผลวิจัยในบริบทนี้เนี่ยกลุ่มคนทดลองจำนวนมากเนี่ยนะครับจะเลือกเปลี่ยนทิศทางรถไฟ แม้จะบอกชัดเจนไม่ได้ว่าทางเลือกทางไหนถูกต้องแต่คิดว่าการเสียสละคนส่วนน้อย เพื่อรักษาชีวิตของคนส่วนใหญ่น่าจะเป็นทางเลือกที่ดีกว่า คราวนี้ลองนึกถึงอีกบริบทหนึ่ง บริบทนี้เนี่ยนะครับทางรถไฟเนี่ยมีทางเดียว คุณยืนอยู่บนสะพานกับคนอีกหนึ่งคนนะครับมีคนงาน5คนอยู่บนทางรถไฟนี้ นะฮะซึ่งมีทางเดียวไม่มีทางแยกอะไรทั้งนั้นนะครับถ้าเกิดว่าคุณไม่ทำอะไรเลยนะฮะคือคุณยืนอยู่เฉยๆเนี่ยนะครับ ก็คนงาน5คนนั้นก็ต้องเสียชีวิต แต่ว่าหากคุณผลักผู้ชายคนที่ยืนอยู่คุณบนสะพานเนี่ยลงไปบนรางรถไฟแล้วก็ คนงาน5คนจะรอดชีวิตชายผู้นี้จะเสียชีวิตเพียงคนเดียว ถ้าเป็นกรณีแบบนี้เนี่ยนะฮะ จากงานวิจัยพบว่ามีกลุ่มตัวอย่างจำนวนน้อยที่เลือกให้ผู้ชายที่อยู่บนสะพานต้องเสียสละ เพราะแม้จะเป็นการกระทำเพื่อคนส่วนมากการบังคับให้คนส่วนน้อยทำแบบนั้นก็เป็นเรื่องที่ไม่ถูกต้อง เพราะคราวนี้เนี่ยมันไม่ใช่เป็นการสับรางรถไฟมันเป็นการผลักคนลงไปจริงๆนะครับ เพราะเหตุใดในกรณีแรกจึงเลือกให้คนส่วนน้อยเสียสละเพื่อคนส่วนมากได้แต่ในกรณีที่2คนส่วนใหญ่จึงกลับตัดสินใจว่าคนส่วนน้อยไม่จำเป็นต้องเสียสละเพื่อคนส่วนมากเสมอไป เป็นเพราะว่าเรามีศีลธรรมใช่ไหมนะฮะคำตอบคือไม่ใช่หรอกครับแต่เป็นเพราะว่าเราอยู่ในบริบทที่แตกต่างกันต่างหาก เป็นเรื่องยากที่เราจะตัดสินใจอะไรโดยไม่พิจารณาถึงบริบทและแทบเป็นไปไม่ได้เลยที่ความคิดเห็นของคนเราจะสอดคล้องกันได้ถ้าไม่ได้รับรู้บริบทร่วมกันผมอยากขีดเส้นใต้ประเด็นนี้แบบ2บรรทัดเลยนะฮะ แทบเป็นไปไม่ได้เลยที่ความคิดเห็นของคนเราจะสอดคล้องกัน ถ้าไม่ได้รับรู้บริบทร่วมกัน เราอาจจะเป็นได้ทั้งคนที่คิดว่าคนส่วนน้อยควรเสียสละเพื่อคนส่วนมาก ในกรณีที่สับรางรถไฟ และคนที่คิดว่าคนส่วนน้อยไม่จำเป็นต้องเสียสละให้คนส่วนมากเสมอไปนี่คือในกรณีที่2ที่ยอมให้คนงานก่อสร้าง5คนเสียชีวิตเพื่อที่จะไม่ต้องผลักคนลงไปคนหนึ่งเพื่อไปขวางหน้ารถไฟ การเปลี่ยนแปลงกรอบความคิดหรือการเปลี่ยนแปลงบริบท สร้างหน้าตาหลากหลายของเราด้วยเหตุนี้ เราจะไปเรียกนักการเมืองที่ความคิดเปลี่ยน ไปหลังจากได้รับเลือกตั้งว่าเป็นคนทรยศแบบง่ายๆก็คงจะไม่เหมาะนักนะครับอันนี้ผมไม่ได้คิดขึ้นมาเองนะครับมันเขียนอยู่ในหนังสือนะครับ เพราะบริบทของการเข้าหาประชาชนในฐานะผู้สมัครกับบริบทของการเข้าหาประชาชนในฐานะผู้ปฏิบัติงานของเขาอาจจะแตกต่างกันนะครับขอเน้นอีกครั้งหนึ่งนะครับนี่อยู่ในหนังสือนะครับไม่ได้พูดถึงประเทศหรือเหตุการณ์ไหนทั้งสิ้นนะครับ และนี่เป็นสาเหตุเดียวกันที่ทำให้ภาพลักษณ์ของผู้คนก่อนและหลังเลื่อนตำแหน่ง ก่อนและหลังแต่งงานแตกต่างกัน เราจะได้เห็นสิ่งที่มองไม่เห็นก่อนจะได้เข้าไปอยู่ในสถานการณ์นั้นๆในภายหลังในความหมายของคำว่าใจเขาใจเรา ก็คือจริงๆคือการเข้าใจบริบทของอีกฝ่ายหนึ่งนั่นเอง ผมคิดว่าคำนี้ก็คือ empathy นั่นเองนะครับซึ่งเป็นสิ่งที่เราบอกว่าคนยุคนี้เนี่ยใครที่มี empathy เยอะๆเนี่ย ก็จะมีโอกาสประสบความสำเร็จในชีวิตแล้วก็มีความสุขมากกว่าด้วยนะครับ เพราะฉะนั้นผมขอเน้นอีกทีหนึ่งว่า มันแทบจะเป็นไปไม่ได้เลยที่เราเนี่ยนะจะคิดเห็นสอดคล้องกับอีกคนหนึ่งถ้าเกิดเราไม่ได้รับรู้บริบทร่วมกัน ประโยคนี้เนี่ยใช้ได้กับทั้งเรื่องการคุยกับผู้ปกครองคุยกับลูก นะฮะ คุยกับเพื่อนคุยกับเพื่อนร่วมงานหรือแม้แต่เรื่อง ใหญ่ๆที่เรากำลังถกเถียงกันเป็นประเด็นใหญ่ๆของประเทศทุกวันนี้เนี่ย ผมคิดว่าประโยคนี้ใช้ได้ทีเดียวนะครับ เราไม่จำเป็นต้องเห็นด้วย กับอีกฝั่งหนึ่งก็ได้แต่ว่าการที่เราเข้าใจบริบทของอีกฝั่งหนึ่งเนี่ย จะช่วยให้เราเข้าใจภาพที่กว้างมากขึ้นนะครับ ขอบคุณที่ติดตาม 5 minutes ครับสวัสดีครับ
5 Minute Podcast. Improve Every Minute. Presented by
ศรีจันทร์แป้งม่วงเจนทู